สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในคำนวณสูตร เลขเด็ดนะครับ ครับผมก็ก่อนอื่นผมจะชี้แจงให้ เพื่อนๆทุกท่านหรือพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบนะครับ ต่อไปผมจะไม่ลงสูตรคำนวณให้เห็นแล้วนะครับ ผมก็จะมา จับเลขให้นะครับเพราะว่า ผมจะคำนวณส่วนตัวเสร็จแล้วผมก็จะมาจับเลข วิ่งให้และเลข เด่น2ตัวให้นะครับล่างตรงๆนะครับ แล้วผมก็จะสรุปให้ อีกครั้งหนึ่งหาตัวเด่นนะครับ ก็มาดูวิธีการ จับเลขนะครับ ล่างตรงๆในงวดวันที่1เดือน7 63นะครับคือเดือนกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ วิ่ง2นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปคัด ตัวเด่นให้นะครับ อันนี้ก็ลงไปให้ชมๆกันก่อนนะครับ อันนี้คือวิ่ง2นะครับ เพราะว่าสูตรผมนะคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมจะ จับเลขให้เลยนะครับแล้วก็จะไปสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่ง2ก็จะมี จับชุด2ตัวนะครับ อันนี้ยังไม่สรุปให้นะครับ ผมจะไปคัดตัวเด่นให้สัก2หางนะครับ เปลี่ยนโพซิชันใหม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วิ่ง2จับชุด ก็มี2 2 2 4 2 5 27 28 29นะครับ ผมก็จะจับชุดอย่างนี้ให้ก่อนนะครับแล้วผมก็จะไปสรุป หาตัวเด่นให้นะครับ ผมจะเปลี่ยนโพซิชันใหม่คือ คำนวณเสร็จแล้วผมก็จะรู้ว่าตัวไหนเด่นมาผมก็ตัวไหนวิ่งมาผมก็จะมาจับชุดให้นะครับ แล้วผมก็จะไปสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ถ้าชอบ สูตรนี้ก็เลขวิ่ง2ก็ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ มี 22 24 25 27 28 29นะครับ ลองเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสรุปให้อีกทีหาคัดตัวเด่นให้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเปลี่ยนโพซิชันใหม่นะครับ อันนี้ เลขล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับเพราะผมกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ขอบคุณครับ